สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการประกาศขายรถพ่วง อีซูซุ สามร้อยหกสิบ แรงม้า เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ มีจำนวนสองพ่วงนะครับ เป็นปี หกหนึ่ง กับปี ห้าแปด นะครับถ้าจำไม่ผิด ก็ตัวปี หกหนึ่ง นี่ก็ประมาณ สามล้านกว่าบาทนะครับ สิบน็อตนะครับ แม่ลูกกระบะอู่ซุ่นชัยนะครับรถวิ่งข้าวอย่างเดียวเลยนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ก็ได้เยอะอยู่นะครับ สีค่อนข้างใหม่นะครับสภาพ สวยนะครับเป็นแม่ลูกต่อกระบะอู่ซุ่นชัยนะครับใช้งานน้อยนะครับนี่เลยครับสภาพสวยๆนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีรถจำนวนสองพ่วงนะครับก็จะ ดูแลดู จะสับสนนิดนึงนะครับก็คุณลูกค้าก็สังเกตดูนะครับ ตัวปีหกหนึ่งก็จะเป็นสิบน็อตนะครับน็อตน็อตกระทะล้อนะครับ เป็น ตัวปี ห้าแปดก็จะอยู่ที่ น็อตล้อแปดตัวนะครับสีก็จะออก สีขาวจะเยอะกว่าหน่อยนะครับเนื่องจากตรงกระบะก็จะไม่ค่อยมีสีเขียวนะครับ ตัวที่กำลังส่องอยู่นี่เป็นสิบน็อตนะครับปีหกหนึ่งนะครับ ราคาก็ประมาณสามล้านกว่าบาทนะครับแต่ไฟแนนซ์ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็สำหรับสองพ่วงนี้ก็ไม่ได้แจ้งราคาชัดเจนนะครับบอกเพียงคร่าวๆนะครับเผื่อบางครั้งอาจจะมีเต็นท์รถหรือพ่อค้ามาซื้อไปขายต่อนะครับ ก็จะเปิดราคาให้ประมาณนี้นะครับสนใจก็แอดไลน์โทรทักทายกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็โทรศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้านะครับ ส่วน คิว อาร์ Code เรื่องไลน์ก็โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับคุณลูกค้าสามารถสแกน แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เป็นอู่ซุ่นชัยทั้งสองพ่วงนะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้นะครับรถเช็คศูนย์อยู่ตลอดนะครับ อีซูซุ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ ปีหกหนึ่ง หนึ่งพ่วงนะครับปีห้าแปด หนึ่งพ่วงนะครับ เป็นอู่เดียวกันนะครับเป็นอู่ซุ่นชัยน้ำหนักบรรทุกได้ของสามสิบตันนะครับ เฉพาะเนื้อนะครับ แต่ตัวปีห้าแปดน่าจะได้ยี่สิบเก้ากว่านะครับไม่ถึงสามสิบปีนะครับขาดนิดหน่อยนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะขาดสามสิบตันแค่ไม่กี่ร้อยโลนะครับ ตัวนี้ได้สามสิบตันนะครับตัวสิบน็อตนี่นะครับได้สามสิบตันนะครับ ตัวนี้ได้ยี่สิบเก้าตันกว่านะครับเป็นปีห้าแปดนะครับ สองล้านกว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้ก็สวยๆซุ่นชัยทั้งคู่เลยนะครับทั้งแม่ลูกทั้งเอ้ทั้งสองพ่วงเลยนะครับ สนใจจะมาชมรถก็โทรทักทายกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่งก็ได้นะครับ นี่เลยครับแพ็คคู่เลยนะครับสองพ่วงสวยๆนะครับ เป็นของอู่ซุ่นชัยนะครับตัวนี้เป็นซุ่นชัยชุดใหญ่คันนึงนะครับตัวแปดน็อตนะครับ ราคาก็ประมาณสองล้านกว่าบาทนะครับสวยๆเดิมๆรถไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับสวยมากนะครับเป็นรถที่วิ่งข้าวนะครับ สนใจก็โทรทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ก็ถ้าอย่างไรแล้วถ้าเกิดท่านหนึ่งท่านใดเพิ่งจะเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับถ้าเกิดพบเห็นวิดีโอนี้ก็ ฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวเวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับคลิปวิดีโอก็จะไปเด้งแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับเผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถ บรรทุกชนิดต่างๆไปใช้งานอยู่นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมารีวิวกันอยู่ตลอดนะครับประมาณอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งประมาณนี้นะครับ มีทั้งรถสิบล้อรถพ่วงหกล้อดัมต่อใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเป็นเครื่องจักรหนักลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมารีวิวกันอยู่ อาทิตย์ละ สองสาม ครั้งนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ากำลังมองหารถชนิดต่างๆเพื่อที่จะไปใช้งานอยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจ คลิปนี้อาจจะไม่ตรงสายงานของท่านก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้ได้สามสิบตันนะครับ ส่วนตัวนี้ได้ยี่สิบเก้าตันกว่านะครับเป็นซุ่นชัยทั้งคู่นะครับ สนใจอยากจะได้รูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ คิว อาร์ Code โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับ ก็ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับโทรทักทายพูดคุยกันได้นะครับ พ่วงก็จะมีราคาแม่ลูกไม่ถึงล้านก็มีนะครับมีอยู่พ่วงหนึ่งนะครับคุณลูกค้าลองกดย้อนหลังไปลึกๆนะครับเผื่อท่านใดเผื่อท่านใดกำลังมองหารถไปบรรทุกไปเข้าป่าเข้าดงเข้าไร่อ้อยงานหนักๆนะครับราคาไม่ถึงล้านก็มีอยู่นะครับแม่ลูกเลยนะครับ กดย้อนหลังไปดูลึกๆนะครับสำหรับช่องทางตรงจุดนี้นะครับ ช่องทางตรงจุดนี้ของ YouTube ก็คือประสานรอดภัยนะครับ ประสานรอดภัยก็คือสารก็คือสะกดด้วยรอเรือนะครับลูกค้าไปกดสะกดด้วยนอนหนูก็อาจจะไม่เจอบางท่านก็บอกว่าไม่ไม่พบไม่เจอนะครับ ก็ขอแจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันใดหาไม่เจอนะครับให้ ประสานนี่ให้ สะกดคำว่ารอเรือใช้ใช้รอเรือสะกดนะครับก็จะเจอนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับ สำหรับสองพ่วงนี้เขาจัดไฟแนนซ์ก็ได้เยอะได้เยอะอยู่นะครับสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับใช้เงินดาวไม่เยอะนะครับ รถปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับรถชุดนี้ไฟแนนซ์จัดได้เยอะนะครับ สนใจก็แอดไลน์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ รถไม่วิ่งงานไม่เคยวิ่งงานหนักมาก่อนเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับเป็นรถวิ่งข้าวนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ เครื่องยังนวลๆอยู่เลยครับ ยังไม่เคยเปิดเคยแกะเลยนะครับ ภายในหัวเก๋งก็ครบๆนะครับเฟอร์นิเจอร์ครบหมดเลยนะครับ ภายในหัวเก๋งนี่คือฟันธงว่าสวยมากเลยนะครับ คนขับรักษาไว้ดีทุกพ่วงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปี หกหนึ่ง นะครับ เป็น สิบ น็อตนะครับ ตัวนี้ได้ สามสิบ ตันนะครับ ส่วนตัวที่ขับไปนี้เป็น ปี ห้าแปด นะครับ ตัวนี้ได้ ยี่สิบเก้า ตันกว่านะครับ ก็สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ อยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติม หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการจะจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ ก็ แอดไลน์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ อยากจะสอบถามว่าท่านนั้นจะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมประมาณรายละเอียดพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถแจ้งให้คุณลูกค้าทราบได้นะครับ ถ้ายังไงก็ ทักทายกันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ วิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สวัสดีนะครับ